ร้านนี้เขาให้เข้าไปผัดเองแบบนี้เลย นี่คือร้านไอติมผัดนะทุกคนตรงชื่อเลยไอติมผัดที่ตลาดเซฟวันโคราชนี่นะร้านก็จะเป็นอย่างนี้นะ จริง ๆ เราเดินมาแล้วรอบนึงแล้วเห็นน้องเขายืนรอน้องบอกว่าลุงแกติดมากเดี๋ยวแกก็เดินกลับมาแล้วสักพักลุงเจ้าของร้านแกก็กลับมา
แล้ว
แกบอกว่าถ้าว่างๆไม่มีลูกค้าแกก็ไปเดินเล่นติดมากติดที่สุดที่สำคัญแกคุยสนุกมาก แล้วร้านนี้ก็คือเข้าไปผัดเองได้เลยนะ แต่อันนี้เราบอกลุงว่าลุงคะช่วยผัดให้หนูนิดนึงแล้วเดี๋ยวหนูเข้าไปผัดต่อได้ไหมแกฉันก็อยากกินอร่อยอร่อยเว้ยฉันก็เลยให้แกทำก่อนแล้วพอลุงผัดได้ที่บอกว่าอ่ะเราเข้ามาได้แล้วก็ผัดไปคุยไปแบบนี้จ้าลุงบอกว่าถ้าชอบแบบละเอียดละเอียดก็สับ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 ไปเลยนะ ถ้าชอบเป็นชิ้นๆก็สับประมาณนี้พอ เสร็จแล้วลุงแกก็จะปัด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 แบบนี้ให้แข็งนะทุกคน แล้วพอเสร็จแกก็จะค่อยๆลุ้นเว้ยว่าอ้าวค่อยๆแซะค่อยๆแซะเอาเลยเอาเลย ฉันเหมือนมีกองเชียร์อยู่ข้างๆตลอดเวลา และที่สำคัญคือมันสนุกมากเว้ยแก การที่ได้กินไอติมผัดฝีมือตัวเองโอ้โห ใครดูคลิปนี้แล้วตามมาอย่าลืมเปิดคลิปนี้ให้ลุงแกดูด้วยนะว่าฉันลงแล้ว นี่ดูฝีมือฉันฉันก็แซะได้นะเว้ย คือมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดทุกคนแล้วก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดด้วย เอาตรงๆก็คือเปิดประสบการณ์สุด อันเนี้ยทั้งกระทะก็คือ สามสิบเก้า นะทุกคน ใส่วิปครีมก็คือ สี่สิบเก้า นี้เสร็จแล้วแกก็จะใส่ถ้วยให้เราแบบนี้นะ จะได้ไม่ทำหกยังไม่หนำใจจ้า แกบอกว่าท็อปปิ้งข้างหน้าหนูอยากใส่เท่าไหร่ตักไปเลย ตักแบบบุฟเฟ่ไปเลย ฉันถามว่าลุงแกเอากำไรจากไหน แกบอกว่าไม่ค่อยได้คิดถึงกำไรหรอก บอกเลยว่าคุยเพลินคุยสนุกมากจ้า นี่ใส่ท็อปปิ้งลุงบอกว่าให้ใส่อีกสี่ใส่อีกสี่เลยบอกว่าพอแล้วก็ยืนกินหน้าร้านไปเลยจ้า
ก็เลย แล้ว
บอกเลยว่าอร่อยมาก ยิ่งเป็นตัวเองทำนะยิ่งอร่อยเลยทุกคน บอกเลยต้องมาลองตลาดเซฟวันโคราช เปิดหกโมงเย็นจนถึงสามทุ่มครึ่ง